ออกไปทำงานกันนะคะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าค่ะ นี่คือถนนหมายเลข 12 หรือถนนมิตรภาพของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ แอดกำลังจะไปรับของที่ไปรษณีย์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็เลยใช้เส้นทางนี้นะคะ หลีกเลี่ยงการเข้าไปในตัวเมืองในตัวเทศบาลนะคะ เพราะว่าเช้าๆแบบนี้ก็อาจจะรถติดรถเยอะ ก็ใช้เส้นทางที่มันรถไม่วุ่นวายนะคะ <laughs> มีอะไรที่แปลกใหม่นะคะ น่ารักดี นี่ก็คือเทคนิคในการขายนะคะ ยังติดใจยังติดใจค่ะ แอบถ่ายเบื้องหลังนะคะ ทุกชีวิตก็ดิ้นรนกันไปนะคะ เช้าๆเขาก็ทำงานของเขา แอดก็มาทำงานของแอดค่ะ ไปกันต่อนะคะ และนี่ก็ใกล้ช่วงเทศกาลลอยกระทงแล้ว นี่ค่ะ ถนนริมแม่น้ำน่านนะคะ เริ่มมีการตั้งซุ้มกันแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นประตูทางเข้าของโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีนะคะ เริ่มตั้งแผงตั้งซุ้มที่จะขายของในช่วงเทศกาลนะคะ รถก็จะแออัดนิดนึง อันนี้ก็จะมีผู้ปกครองมาส่งน้องๆ ไม่ทราบว่าวันนี้เขาสอบอะไรกันนะคะ ที่เฉลิมขวัญ แต่ก็ค่อยๆเข้าไปค่ะ ผ่านแถวๆนี้ก็นึกถึงกระเช้าข้ามแม่น้ำน่านกัน ก็หน้าเฉลิมขวัญ อันนี้ก็จะเป็นต้นพยอมที่เราก็อยากให้อยู่คู่กับเฉลิมขวัญไปนานๆนะคะ สภาพการจราจรก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ เพราะว่ามีซุ้มมาตั้งทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วเราก็มาตรงเส้นนี้นะคะ สถานีรถไฟค่ะ มีตั้งกระทงใหญ่ไว้แล้วนะคะ ก็ใช้เส้นทางออกมาทางด้านนี้นะคะ นี่ก็คือการทำงานของแอดในช่วงวันหนึ่งก็จะมีงานไปโน่นมานี่อยู่ตลอดเวลานะคะ บางครั้งก็ไม่ได้ทักทายเพื่อนๆ และนี่ก็คือบางเวลาของแอดค่ะ